ร้อยนะคะ ก็โชว์การทานอาหารเย็นกันเลยนะเผื่อหลายๆท่านนะคะเอ๊ะช่วงเวลา4โมงนะอยากจะทานอะไรดีนะคะ วันนี้พลายศักดิ์สุรินทร์บอกทานหญ้า อ่ะหยิบหญ้าไปจะทานมุมไหน วันนี้พลายศักดิ์สุรินทร์จะทานมุมไหนเอ่ย So he got a bunch of grass. It's a banana grass. He just look at the camera. And he will quietly relaxing. This is a resting area. It's like a bedroom for him. เหมือนฟังอยู่ เหมือนกำลังนิ่งฟังอยู่นะคะ บนหลังก็จะเต็มไปด้วยทราย มีความสุขในการเล่นทรายนี่เป็นกิจวัตรประจำวันของเขานะคะ ก็คือหลังก็อารมณ์ดีนะคะ ยามเย็นแบบนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นค่ะ แล้วก็บริเวณพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็มีการทำความสะอาดเรียบร้อย พื้นที่สะอาดสะอ้านนะคะ มีกองทรายให้พ่อพลายได้โยนเล่นไว้บนหลังนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นเลยนะคะ ที่ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะ รับช้างพลายศักดิ์สุรินทร์หรือพ่อพลายบิลลี่ของเราเนี่ยเรียกชื่อปุ๊บหันมาเลยนะคะ ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะคะ ก็ท่านได้สร้างขวัญกำลังใจให้ทีมงานนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะประสบนิกรชาวไทยที่เรียกว่าได้ติดตามนะคะพลายศักดิ์สุรินทร์นะบางท่านนี่ติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย แล้วก็บางท่านนี่เกาะติดลุ้นทุกสถานการณ์นะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเครื่องนะคะ บินเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ บนอากาศนะทั้งทางบก back to Sri Lanka tomorrow morning, and he would like to speak something to all the fan page. So you can speak to our fan page. They are watching you from Facebook here.
Yes.
In Singhon, no problem.
Sinhala. Okay.
Yes.
ඇත්තටම දෙහිවල ශ්‍රී ලංකා දෙහිවල සත්ව උද්‍යානයේ ඉඳලා මේ මුතු රාජා ඇතා සමග මම මේ තායිලන්ත සත්ව උද්‍යානයට මේ මාසේ දෙවනිදා පැමිණියා. ඒ ආපු දවසේ ඉඳලා මෙහි සත්ව උද්‍යාන කාර්ය මණ්ඩලය ඉතාමත් හොඳින් ඇතාටද මටද ගොඩාක් ආදරෙන් සලකනවා. මේ අය මේ ගොඩාක් කැමති ආගන්තුකයින් සත්කාර කරන්න. ඒ ගැන මං ආඩම්බර වෙනවා. තව මෙහි පශු වෛද්‍ය කණ්ඩායම ඇතාට දිනපතාම දෛනිකව ප්‍රතිකාර කටයුතු කරනවා. ඒ අය හරිම ආදරෙන් සතාව බලා කියා ගන්නවා.
So you will miss Saksurin when you fly back?
මේ හෙට මම නැවතත් ශ්‍රී ලංකාව බලා පිටත් වෙනවා. තායිලන්තේ මේ පැමිණිදා පටන් මට සත්කාර කරපු සියලු දෙනාටම ගොඩාක් ස්තුතියි.
Thank you. ขอบคุณค่ะ คุณอุปุ้ยก็ได้พูดเป็นภาษาศรีลังกานะคะให้ อุปุ้ยจะลองเรียกดูนะคะ มาละ อ๋อโอเค thank you อุปุ้ย thank you ขอบคุณค่ะ น่าจะได้ยินกันไปบ้างแล้วนะคะ หนึ่งครั้งสองครั้งไม่พอนี่ร้องเองเลย